สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ทั้งประเทศไทยและฝั่งลาวแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ก็เข้าใจว่าช่วงนี้อยู่ในบรรยากาศที่ดีนะครับ สำหรับพวกเรานะครับ หลังจากผ่านไปเมื่อคืนนะครับ ผ่านไปด้วยดีเนาะนะครับ พลังบวกทั้งหลายคงมีความสุขกับการแสดงของน้องคำหล่าเมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์กลุ่มพี่น้องพลังบวกนะครับ ซึ่งได้ร่วมกันเชียร์น้องนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าน้อง
เท่ากันมั้ง
ได้แสดงฝีมือของตัวเองฮะ ให้เราได้เห็นนะครับ แล้วก็ตอนนี้พวกเราพลังบวกนะครับ ก็ได้ก้าวข้ามนะครับ สิ่งที่เหล่าบรรดาพลังลบนะครับ ที่ออกมาไลฟ์สดนะครับ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องจะดำเนินคดีน้องนะครับ ถ้าน้องเข้ามาประเทศไทยแล้วก็น้องขึ้นแสดงนะครับ ผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่า ไม่รู้เขาจะเอาอะไรมาแจ้งน้องนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดนะครับ มันพิสูจน์ไม่ได้นะครับ มันเป็นข้อมูลเท็จ เป็นข้อมูลใส่ไข่นะครับ เป็นข้อมูลให้ร้ายน้องเขาล้วนๆนะครับ ผมก็รอดูนะเมื่อคืนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นนะ ว่า เอ๊ะ จะมีตำรวจหน้าไหนหรือ ตม. ที่ไหนเขาจะกล้ามาจับน้องนะครับ ซึ่งเราก็รอดูเหมือนกันนะครับ แสดงว่าสิ่งที่เราพิสูจน์ได้แล้วว่าคนที่ให้ร้ายน้องคำหล่า มันเป็นการสร้างคอนเทนต์ข้อมูลเท็จนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราไม่เคยสามารถจับต้องได้พิสูจน์ได้ เป็นการกล่าวหาล้วนๆนะครับ อันนี้ก็ มันก็เหมือนเด็กเล่นแกะแล้วครับ ตอนนี้พูดที่ไหนใครก็ไม่เชื่อหรอกนะครับ นอกจากพวก FC โง่ๆนะครับ ที่เข้าไปฟังในช่องเขานะครับ เป็นพวก FC ที่ มีความอิจฉาริษยานะครับ อันนี้ผมคิดว่าพวกเราไม่ต้องไปสนใจละตอนนี้นะครับ ไอ้พวกที่เข้ามาป่วนในช่องนะครับ อันนี้มันก็ยังหน้าโง่อยู่ดีนะครับ เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่น้องเขาได้ทำเนี่ย มันจะเสียงดีไม่ดีนะครับ แต่มันก็ได้ใจ เขาเรียกว่าได้ใจพ่อแม่พี่น้องที่เป็น FC พลังบวกนะครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยเองนะครับ ฝั่ง สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ต่างประเทศนะครับ คือเราก็ไม่ได้แข่งกับใครเนาะนะครับ เราก็บอกว่าเราก็แข่งกับพวกเราเอง แข่งกับตัวเอง เราก็ต้องการพิสูจน์ความเหนียวแน่นพวกเรานะ ว่าเราจะทำได้แค่ไหนนะครับ แต่มันก็พิสูจน์แล้วว่าพวกเราทำได้เนาะ แล้วก็เมื่อวานก็มีสื่อหลายๆช่องเนี่ยเข้ามาสัมภาษณ์น้องนะครับ ซึ่งมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ ผมว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ชื่อเสียงน้องคำหล่าก็จะค่อยๆ ค่อยๆ เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ จะน้อยหรือมากนั้นเราก็คอยดูกันนะครับ คราวนี้จะอยู่ได้นานหรือไม่นานเนี่ยก็อยู่ที่ว่าน้องเขาจะรักษามาตรฐานตัวเองได้แค่ไหน อันนี้อยู่ที่ตัวน้องด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมว่าพลังบวกเต็มร้อยแล้ว พร้อมเชียร์ พร้อมหนุน ก็อยู่ที่น้องคำหล่าด้วยนะครับ ว่าจะมีความตั้งใจที่จะหมั่นฝึกซ้อมนะครับ แก้จุดอ่อนของตัวเองยังไงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราก็ดูนะครับ มันก็มีหลายจุดที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไขเนาะ แล้วก็อยากฝากด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยที่น้องขึ้นแสดงเนี่ย ก็อยากให้มีพี่เลี้ยงเนาะ คอยดูน้องหน่อยนะครับ เพราะว่าการมีพี่เลี้ยงเนี่ย มันจะทำให้ศิลปินไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเนาะ เพราะว่าเห็นไหมครับ หลายๆ วงเขาก็จะมีพี่เลี้ยง มีคนคอยดู เวลาน้องรับพวงมาลัยก็มีคนช่วยดูน้องนะครับ ช่วย คือไม่ใช่ว่าน้องพวงมาลัยเต็มคอ เงินเต็มมืออย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่มีคนช่วยดูนะครับ มันก็จะทำให้บุคลิกมันเสียด้วยนะครับ อันนี้ฝากเลยนะครับ ฝากเลยวันนี้นะครับ แล้วก็ต่อๆ ไปด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่แม่นกน้อยพูดเมื่อวานผมชอบมากเลยนะครับ เรื่องการที่จะเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมต้องการเห็นภาพนี้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างศิลปินอย่างเดียว เราก็ไม่ได้เชียร์น้องฝั่งลาวอย่างเดียว แต่ความคาดหวังคือเราอยากเห็นความสัมพันธ์เรื่องศิลปินสองฝั่งฟากไทยลาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันนะครับ เพราะตอนนี้ผมว่า พอมันออกสื่อเนี่ย ทุกคนก็จะจ้องมาที่วง เสียงอีสานนะครับ มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำให้ ชื่อเสียงของแม่นกน้อยหรือวงเสียงอีสานเนี่ย เริ่มที่จะรู้จักมากขึ้น จริงๆแล้วรู้จักมากอยู่แล้ว แต่เป็น รอบนี้คือการเป็นการ สร้างวัฒนธรรมสองฝั่ง ที่มีรูปธรรมนะครับ มากขึ้นนะครับ ซึ่ง ระยะยาวก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนเข้ามาให้ความสนใจนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นจุดบวกเนาะ อันนี้พวกเราก็ช่วยกันหนุนนะครับ ต่อนะครับ เพราะว่าการสร้างอารยธรรมสองฝั่งโดยใช้วัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สวยงามมากนะครับ อันนี้เราก็ควร จะสนับสนุนทำให้เรื่องนี้มันเป็นจริงนะ อันนี้ผมคิดว่า อยากเห็นภาพนี้นะครับ คือเราไม่ใช่แค่ สร้างศิลปินเข้ามาเพื่อร้องสร้างความบันเทิงนะครับ อย่างเดียว ความยิ่งใหญ่ก็คือการเชื่อมสายสัมพันธ์ สายวัฒนธรรม น้องคำหล้าก็ต้องใช้อัตลักษณ์ตัวเองเนาะ ไม่ต้องไปสนใจ พวกมูลลี่เรื่องร้องเพลงไม่ชัด อักขระภาษาไทยไม่ได้ เสียงไหล อันนี้ถ้าคนเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมเรื่องศิลป์เนี่ย ยังไงน้องคำหล้าก็ร้อง สำเนียงไทยไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องร้องภาษาตัวเองนะครับ ไม่ต้องมาใช้อักขระไทย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่วัฒนธรรมนะครับ อันนี้ก็ต้อง รักษาภาพลักษณ์ตรงนี้ไว้นะครับ ไม่เสียหายครับ
แต่เขาไม่ได้ดูกฎกติกามั้ง ไม่ดูกฎ
ซึ่งเรื่องอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไอ้พวกที่มามูลลี่น้องเนี่ยนะครับ ว่า เสียงไม่ชัดร้องเพลงอักขระไม่ได้ ก็น้องเป็นคนลาวไง น้องไม่ใช่คนไทย ผมก็พูดตลอด นะครับ อย่างเมื่อคืนที่มีน้อง อีกคนหนึ่งเข้ามาวง อีกวงหนึ่งที่มาพร้อมกัน อันนั้นผมว่าเขาชัดเจนนะครับ ในภาษาไทย แต่เขา ไม่ได้อนุรักษ์ ภาษาเขานะครับ เราก็ไม่ต้องไป ตกอกตกใจอะไรนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปเน้นเสียง ที่เป็นสากลนะครับ เพราะว่าเราไม่เอาสากล เราเอาวัฒนธรรมเนาะ อันนี้พวกเราก็ ต้องช่วยกัน หนุนต่อนะครับ ผมก็ร่วมเชียร์ตลอดเนาะ ยังไงเราก็เดินด้วยกันนะ จะล้มลุกคลุกคลานก็เดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมว่าหลังจากวันนี้เนี่ย พวกที่มูลลี่น้องมันจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะไปแล้วนะครับ สิ่งที่มันพูดมันพิสูจน์แล้ว เขาทำไม่ได้สักเรื่อง ทั้งเรื่องกฎหมายทั้งเรื่องอะไรนะครับ ผมก็นั่งขำอยู่นะ ขำตั้งแต่มันออกมาออกสื่อนะครับ กล่าวหาน้องเรื่อง เอาชุดแม่สุภาพมาไม่จ่ายตังค์แม่สุภาพก็บอกแล้วว่าจ่ายหมดแล้วทำไมมาไม่จ่ายตังค์แม่สุภาพก็พูดมันไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง ไอ้นั่นมันก็ดันพูดอยู่ตลอดนะครับ มันจะพูดให้ใครไปเชื่อมันนะมีแต่คนจะเกลียดมันมากขึ้นนะครับ ไอ้คนที่จะมาแจ้งจับน้องเข้ามาจะจับคาวงจะจับคาเวทีโอ้ก็ไม่เห็นใครกล้าสักคนนะอยากดูหน้าเหมือนกันว่าใครมันจะกล้าตมหน้าไหนมันจะกล้าเพราะว่าเราเข้ามาเราทำถูกต้องไงมันจะไปตมงตมอะไรหรือตำรวจที่ไหนจะจับก็ตำรวจเขามารักษาการในงานเป็น10 20ถ้าจับมันก็จับตั้งแต่ตำรวจมาช่วยดูแลความสงบแล้วใช่ไหมวันนี้ก็เหมือนกันพอประสานงานตำรวจเข้ามาก็ประสานตมเรียบร้อยโอ้พวกเราอย่าไปสนใจมันนะครับเคลียร์มันลงไปเลยพวกนี้นะครับเคลียร์ลงหลุมนะเดินต่อไปนะครับมีความสุขคืนนี้ก็ขอให้สนุกสนานนะครับกับน้องนะครับแล้วก็เข้าใจว่าน้องก็จะมีคิวต่อนะครับจากศิลปินภูไทยจากหลายๆวงนะเข้าใจว่าเขาก็จะมาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ใจเกินร้อยด้วยใช่ไหมที่จะมาแสดงมุกดาหารน้องก็จะขึ้นด้วยนะครับเราก็เชียร์เข้าใจว่าอาจจะขึ้นได้ขึ้นวงกับแม่นกน้อยบ่อยๆนะครับแล้วก็พวกเรา FC พลังบวกก็ช่วยกันสนับสนุนแม่นกน้อยต่อไปนะครับให้แม่นกน้อยได้มี FC มากขึ้นนะครับแล้วก็มีงานมากขึ้นเพื่อที่จะดูแลน้องๆในวงนะแล้วก็เห็นน้องในวงน้องๆนะครับที่อยู่ในวงแม่นกน้อยก็เป็นคนรุ่นใหม่นะก็เราก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับอย่างน้อยคือให้เด็กในวงเขามีรายได้มีอาชีพนะครับถือว่าเราทำบุญเนาะช่วยกันนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานมีความสุขนะเอาใจช่วยทุกคนนะครับให้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทุกคนคิดสิ่งใดทำใดก็ให้สำเร็จสำเร็จผลทุกประการนะครับก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ